สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้ากลุ่ม RCK Group ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมภาคภูมิจากกลุ่ม RCK นะครับ อยู่กันในเช้าวันอังคารที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นที่ราคาน้ำมันดิบกันนะครับ ราคาน้ำมันดิบโลกวันนี้นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวสูงขึ้น หนึ่ง เซนต์นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสองห้า เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ส่วนเบรนท์ของอังกฤษวันนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกหก เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ซึ่งปรับตัวลง สามสิบสาม เซนต์นะครับ ต่อกันที่ดูไบนะครับ วันนี้ปรับตัวสูงขึ้น เจ็ดสิบสี่ เซนต์นะครับ ราคาปิดอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสี่ศูนย์ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ซึ่งอ้างอิงจากราคาน้ำมันดูไบนะครับ แนวโน้มของน้ำมัน แนวโน้มราคาขายปลีกหน้าสถานีก็ยังเป็นบวกนะครับ และในรอบ สิบ วันที่ผ่านมากลุ่มน้ำมันเบาก็มีการปรับตัวสูงขึ้นกว่า แปดสิบ สตางค์ครับในขณะที่กลุ่มน้ำมันดีเซลยังนิ่งๆนะครับ
ขณะที่ในรอบสิบ
ส่วนราคาขายส่งเองก็น่าจะขึ้นตามนะครับ แต่น่าจะยังคงไม่มากนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังมีกำไรอยู่นั่นเองนะครับ
กลุ่ม
โดยกลุ่ม RCK ของเรานะครับ ก็มีถึง สาม ช่องทางให้ลูกค้าสามารถติดตามและตรวจสอบราคาน้ำมันรายวันได้นะครับ โดยช่องทางแรกคือเว็บไซต์นะครับ rckjobber dot com ที่จะมีการอัปเดตราคาน้ำมันรายวันนะครับ ช่องทางที่สองก็คือ Facebook ของ Rckjobber นะครับ ที่จะมีการอัปเดตราคาน้ำมัน Jobber สองครั้งต่อวันนะครับด้วยนะครับ
อื่นๆอีกและข้อมูล
ส่วนช่องทางที่สามก็คือ Line แอด นะครับ at rckjobber นะครับ โดยเราจะมีการส่งราคาน้ำมันให้ลูกค้ารายวันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ผมภาคภูมิขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ